กันยุงเด็กคินดี้มีตั้งแต่ baby ทารกแรกเกิด ถ้าเป็นลาย baby ทารกแรกเกิดคือโลชั่น ถ้าเป็นโลชั่นทารกได้ baby แรกเกิดอุแวจากท้องแม่ได้ถ้า1ปี 1 ปี 1 ปี 1 ปี เป็นสเปรย์กันยุงนะคะ กลิ่นลาเวนเดอร์ อันนี้ 1 ปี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  4 ปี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  ถ้าเป็น 4 ปีก็คือจะเป็นสเปรย์กันยุงกลิ่นตะไคร้หอม อันนี้จะเห็นเลยว่าเขียนว่า4บวก4 ปีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสเปรย์กันยุงนะคะ กลิ่นยูคาลิปตัสเลมอนนะคะ อันนี้ก็ 4 ปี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  สติ๊กเกอร์แผ่นแปะกันยุงอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แบบโดนเนื้อตัวผิวลูกใช่ปะคะ มันแปะที่เสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์นะคะเนาะต่างๆเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือทารกเด็กอ่อนใช้ได้ แต่ว่าระมัดระวังอย่าให้น้องค่ะไปโดนนะคะเนาะแผ่นแปะนี้แล้วก็เอาเข้าปากลูกแค่นั้นเองนะคะเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นเครื่องไล่ยุง เครื่องไล่ยุงก็จะมีตั้งแต่แบบว่าเครื่องใหญ่นะคะ แล้วก็เครื่องไร้สายอันนี้ก็คือทารกใช้ได้แต่หลีกเลี่ยงให้อยู่แบบไกลลูกนิดนึง แล้วก็ระมัดระวังนะคะ ไม่อยู่ใกล้ลูกไม่อยู่ในจุดที่แบบลูกจะเอื้อมถึงนะ โอเคไหมคะเนาะ